สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำคณิตศาสตร์แต่หนูไม่มีนะ
อันนี้คือ EP 2 EP 2
EP 2แล้วแต่หนูไม่มีหนูกิน
เพราะว่าคนนี้ทำเหล็กนานแล้ว ถ้าเป็นความจริงเขายังไม่ทำความจริงยังไม่ทำเลยเอาดิ
ทุกคนวันนี้คืออะไรบอกมานะวันนี้คือสีอะไรบอกมานะ
สีชมพูค่ะวันอังคาร
สีส้มจ้า
กัด สูตรกระดอก
กระเยีย
อย่ามีคนเคียงคู่
วัน ควงฉันไปกินชาบู
ไปซื้อกระใส่เสื้อคู โอ้โห
จงใช้กาใส่เสือบือ
บอกคนแม่หุ่น
โอ้โหมันดีอย่างนี้
ไม่ต้องขึ้นรถ
รถเมล์ได้ขึ้นแต่เรือดำน้ำของดูตุทุกคนประยุทธ์น่ะ
น้ำ ทุกคน ประยุทธ์มาแล้วก็ประยุทธ์มาประยุทธ์มาแป๊บนึงแป๊บนึงประยุทธ์มาขอตัดกล้องก่อนนะโอเคโอเคประยุทธ์ไปแล้วประยุทธ์ไปแล้วประยุทธ์ไปแล้ว
เมื่อกี้ประยุทธ์เดินมาทุกคนประยุทธ์หรือเรืออะไร
ทุก คนบอกพี่ เมื่อกี้ใครเห็นใครเห็นบ้าง โอ้โหพวกพี่ไปเมื่อกี้
โอ้โห
เสียดายมาก พ่อยเอากล้องคืนแนตากล้องนะ
ว่ากล้องต้องดูกล้องนะ แบกเพลงกันอยู่
ทุกคนจะเห็น
มันก็ตั้งไม่ได้อ่ะ
ทุกคนจะเห็นทุกคนจะเห็น ทุกคนทุกคนทุกคนใครจะมาทำอะไรอีก
เขามีหาร
ทุกคนดูนะทุกคนดูนี่แสงเขา ตั้งได้ทีโอเคไปหนึ่งเอาเราขอไปใกล้ๆกันนะทุกคน
สู้
โอ้ย
มาแกะสุกหลังไป
อันนี้เราตั้งผิดด้านหรือ
ตอนแรงดาวก็จะสุกเจ้าไหม
เฮ้ยเราตั้งผิดด้านทุกคนเราตั้งผิดด้าน
จะสุกเจ้าไหม
เราตั้งผิดด้านนะ
มองนี้สิ
เห็นมา
ว่าจะสุกหลัง
อย่ามาเล่นซุกหลังซุกเหลือง เข้าใจอย่ามาเล่นซุกหลัง
สุกหลังไปสุกหลัง
โห2 นาทีแล้วทุกคน
ไปไปไกลๆ
ตอนนี้เวลาตอนนี้
เจ็บไม่ให้ตรงนี้
ทุกคนดูนะ
อยากมีคนเคียงคู่
จำเจียไปกินชาบูไปใช้ขาชายชาคู มัน
ดอกไม้
ทุกคน
ต้องขึ้นรถ
กูครับทุกคนเห็นอะไรไหมสีส้ม
นี่คือโซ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 
คนนี้ยังไม่ทำการบ้าน
ทุกคนรู้ไหมว่าตัดต่อทำยังไง
ประยุทธ์มาอีกแล้ โอเคไปยุดไปแล้วนะคะทุกคน ซูม
เมื่อกี้รุ่นพี่มานะแต่ทุกคนไม่เห็นนะ
ใช่มันไปโคตรเร็วเลยอย่าไปกล้องสิจ๊ะ
ใช่รถเมื่อวานอะ รถเมื่อวาน EP 1อะมันไป
รถ EP 1โอ้ยไปโคตรช้าช้าช้ามาก
EP 2นะคะ EP 2
สอนไอ EP 2 EP 1ใครอยากดูก็ไปดูด้วยนะ
นี่ค่ะ EP 2ค่ะ 2
อย่าไปคุยสิเขา
EP 2ค่ะ
เจ๊ ทุกคนอย่าสงสัยกันนะ
มัน EP
ว่าเราทำอะไรนะคะ
14แล้วนะคะนี่ EP 14แล้วใช่
บ้า
แต่ที่ EP นั้นเราไม่ทำไปกัน
อย่างเจ็ด
EP นั้น
EP 2
พรุ่งนี้นะคะ EP 3พรุ่งนี้มี EP 3ค่ะ
โอเคถ้าไม่มีการมาแปลว่า
เราก็จะมาถ่าย TikTok เราก็จะถ่าย
ใช่
YouTube เจ๊อันนี้คือ YouTube นะ
อันนี้คือ YouTube เข้าใจ
ถ่าย YouTube ก่อน
อันนี้คือ IG ค่ะ
IG ค่ะ
ลาเมียจี IG ค่ะลาเมียจี
ไม่ใช่ จริงๆจริงๆ4 นาที16นาที17นาทีแล้วนะ
กล้อง
ความแค้นไปกินชาบูไป
โอ้โห ยาวมากทุกคนเราจะเสร็จแล้วอะไร
เดี๋ยวตัด นี่นะคะมันถึงแค่นี้เองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเสร็จตอนไหน
หยุด อย่าเพิ่งตัดสีบ๊ายบายอย่าเพิ่งอันนี้ยังไม่จบเลยค่ะ โอเคตอนนี้ก็เราก็ทำมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับทุกคน
มาแล้วบ๊ายบาย
โอเคแล้วก็ยังไม่เสร็จนะ เอาพูดต่อ คลิปมันจะสั้นเกินไปนะ
ความแค้นไม่กินชาบู
เหลืออีก 2 ข้อนะคะ EP 2ก็เหลืออีก2ข้อ
ไปซอ สา
นี่ค่ะเหลืออีก2ข้อเฮ้ยอย่าไปเฮ็ด
นี่ ค่ะเหลืออีก 2ข้อตรงนี้
เห ลืออีก4 ข้อนะคะ
นี่ตรงนี้ค่ะเหลืออีก2ข้อเนี่ย
4ข้อ
ทุกคนรู้ไหมว่า1 ล้านบวก2 ล้านได้เท่าไหร่กดคอมเมนต์มาโคตรง่ายเลยนะคะ
โอ้โห ง่ายนี่
ได้3 ล้านค่ะ
ใช่3บวก3ก็ได้6 ล้านสิจ๊ะ
3บวก3ได้6 3 ล้านบวก 3 ล้าน
ไอ้นี่ไปบอกเขาทำไม
ไอ้
ให้เร็ว โอ้ยนี่แม่
ยังไม่ได้เฮ็ด เอาไม่ได้เฮ็ดคือบอกเอามาเฮ็ด
ตอนนี้เลย
บัว ทุกคนเร็วกันหมดเลย
ความแพร่ไปจริงโอ้โหนาทีแล้วจ้า
5 นาทีแล้วค่ะทุกคนใกล้จะ6 นาทีแล้วนะ ตรงนั้น48 49 50
9 10 10
51 52 53 54 55 56
5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 6 นาที
57 58 59 ยังไม่ได้เกิดเลย
6 นาที6 7 6 2
ให้คือเจ๊ด้วยสิ
อย่าพึ่งสิโอ๊ยมันจะไป
ให้มันหันไปหาเจ๊หน่อยโอ้ทุกคนคะดูสิคะทับเจ๊ก่อน
โอ้ยไปเด้าเจ้า
จางลบ
เดาจะไม่เดาหยุด
EP 5นะคะ
อีปีบอกอีปีบอก
EP 5แล้วค่ะ
เราชอบนนเอซี
อุ๊ยทุกคนคอมเมนต์นะคะว่าการรักใครเจนรักใครเรารักใคร
เรา อุ้ย
ไม่รู้ฉันไม่บอก
ไม่รู้แน่นอนห้ามบอกแล้วจ้ะ เรามีพ่อแม่
มาพี่คาย
อาย
พี่คายบอกว่าเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
คานผู้หญิง
พี่คานค่ะสาวเสือกรันเนาะ
ใช่
ทุกคนรู้ไหมนนเอซีนะคะเป็นพี่หนูแต่มันมีคนหนึ่งแหละ
ใช่
ไม่ใช่พี่ของคนนี้เนี่ยชื่อว่านนท์
พี่นนท์ทุกคนดูนี่
พี่นนท์เฉยๆนะคะใน TikTok ของเขาโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่นี่คนนี้
ทุกคนอย่าบังแสง
อุ้ย ทุกคนดูสิทุกคนดูคนนี้ไปจูบนนท์ไอซีในรูปภาพนะ
โอเคไปหน่อย ไม่ใช่ คนนี้ค่ะไปจูบพี่คานพี่คานสาวเสือกรัน
ไม่ โอ้ไผ่วะ
ไก่เอ้ยไก่ไก่ลิ
ทุกคนประยุทธ์มา ประยุทธ์ไปแล้ว
ไปแล้ว สวยนะคะเรานอนที่บ้านกันทุกวันเลย
จริง
ใช่เราย้ายมาอยู่บ้านกันเล็กเห็นไหมเราก็ไม่ <laughs> แล้วก็สบายเลย สบายไม่ต้องหนีออกจากบ้านบ้านใกล้โรงเรียนไหนชี้โรงเรียนให้เขาดูหน่อย
โอ้โหเรื่องค่ะ
นี่ เดี๋ยว
มามันซูมได้ไหมนี่ทุกคนมันซูมได้ไหมเราถามหน่อยมันซูมได้ไหม เอามันไม่เห็นทุกคนมันไม่เห็น
เราย้ายไปกินชาบู
นู่นน่ะ เราซูมไม่ได้ทุกคนมันเราซูมไม่ได้
ใส่
เราบอกหน่อยมันเป็นทางไหนนั่งทางนู้นน่ะ
ถูกล่างมันจะได้ถูกล่าง
โอเคมาตั้งกล้องกันนะ อุ้ยเต็มไม้สีเหลืองๆส้มๆมันเริ่มเกินกินแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะมากินน้ำส้มตรงนี้กันนะคะที่มันเป็นหลังกัดนะคะ กัดแล้วกัดขยับไปตรงนี้
อะไร
<laughs> กินน้ำส้มกันค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำให้เสร็จอุ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเสร็จแล้วนะคะก็เสร็จแล้้ว
โอเคเพื่อนเราก็เสร็จแล วเราก็เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้ว
หนูเสร็จแล้วก่อนนะคะหนูเสร็จก่อน
โอเคแล้วก็ไปอันนี้ยังไม่จบนะพาไปชมครัวกำลังผ่านไปนะครัว
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น เราจะมาทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะตรงนั้นคืออะไรหรอหงหรือไก่คะ เดี๋ยวพาไปเตียงไปดู
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้เอา
ตกใจเลย
หยัง ไปดูหงส์กันทุกคน เอ้าพลอยไปใช้แล้ว
พ่อเมื่อไหร่
โอเคพลอยเขากลับบ้านกันแล้ว เจ็ดไปเบิ่งหงส์ป่ะ ไปดูหงส์กันโอ้ย นี่
ค่ะดูยังไม่กลับทุกคนดู ไปดูหงส์ยักษ์กันค่ะ พอดี
ดีมาก ดูดี
พอดีหนูด้วยค่ะ
เจียง
คนละขาคนละขา
มาซ่อนมามาซ่อนมามาซ่อนมา ไปดูกันนะครับที่เขื่อนหงส์ยักษ์
ก็จะไปดูหงส์ ยักษ์หงส์ยักษ์
เห็นไหมหงส์เห็นไหมหงส์ ครับผม ไปดูหงส์ยักษ์กันทุกคน นี่คือหงส์ยักษ์
นี่คือ
หงส์ยักษ์
นี่คือหงส์น้อย
ใช่ เดี๋ยว ไปดูรี นี่คือการบ้านของเพื่อนชื่อว่าเจส นี่ดูเจสเจ็ด
นี่คือการขอไปเรียนนี่แป๊บเดียว
โอเค ก็จบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะ เข้ามาบ๊ายบายเร็วๆเข้ามาบ๊ายบายกัน
บาย
บายเลยบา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 ย
บ๊ายบาย
บาย